ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการใส่ซิมการ์ดซัมซุง ซัมซุง S ยี่สิบ นะคะ ก็ ตัวซิมการ์ดจะอยู่ด้านบนนะคะ เห็นไหม แล้วก็มันจะมีรูเล็กๆอยู่ เราตัวเสียบขึ้น เสียบเข้าไปนะคะ แล้วดันค่ะ ดัน ปึ๊บ ดันให้ตัว ออกมานะคะ แล้วก็นี่ มันจะมีใส่ได้ทั้งสองซิมนะคะ ใส่ได้ทั้งสองซิม แล้วใส่ซิมไมโครตรงข้างล่าง ก็เสียบเข้าไป นะคะ แล้วก็ ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วรอให้เครื่องอ่านซิมนะคะ